อันนี้เราก็ต้องส่งกลับไปพื้นที่ที่ขอนแก่นนะ
ใช่เพราะว่ามันเหตุมันสำเร็จที่นู่นแล้วล่ะ
ครับ ครับ
จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะมีผมไม่รู้ใครคือทางนู้นอ่ะ
ครับผมแต่ว่าผมขอดูหน่อยครับแต่ว่าชูให้น้องหน่อย้
ทางน
มัน
องสาวอ่ะเขาซื้อแล้วเขาก็แบ่งมาให้พี่สาวขายใช่
โหมันปลอมอย่างนี้คนซื้อไปอ้วกเลยนะเนี่ย
ครั้งนี้พี่สาวเขาจับกระดาษดูเอ๊ะมันกระดาษมันออกจะมันๆหน่อย
แต่ว่าผมขอรบกวนดูหน่อย
มันไม่สะอาด
แต่ผมดูซื้ออย่างนี้ผมก็ไม่รู้แล้วเขาดู 6 กุมภาเนี่ยแล้วมันกระดาษมันก็เหมือนนะไม่ใช่ไม่เหมือนนะผมนึกว่ามันแบงค์ปลอมมันยังดูออกไอ้นี่แต่ว่าดูออกไหม
ไม่รู้เรา ไม่ออกครับผมก็ดูไม่ออก
ไม่ออกหรอกนะฮะ
แต่คนขายอ่ะเขาจะรู้เพราะว่าเขาจับเขารู้
ไม่ออกหรอก ใช่ใช่ ผมขอรูปมาหน่อย
มันจะเขาบอกว่ามันจะมันตอน
เลย หนากว่าเยอะเลยใช่
ตอนนี้ก็รอเอกสารของทางกองสลากเขายืนยันมาเพราะกองสลากเขามาดูแล้ว
ครับ เขาบอกว่าปลอมใช่ไหมฮะโอ้โหเรื่องนี้ถ้าเกิดที่นู่นขายปลอมสักพันเล่มแสนเล่มอ่ะ
ใช่ ที่นู่นน่าจะเยอะ ที่นู่นน่าจะเยอะ
การแล้วเลยให้น้องที่สมุทรปราการนักข่าวที่โต๊ะสรยุทธ์เขาอยากจะได้ภาพสรยุทธ์
ตลาดอะไรวะตลาด
ตลาดหลบหลุมอะหลุบหลมหลุบหลมฮะหลบหลุมฮะครับเดี๋ยวรบกวนดูหน่อยนะครับแต่ว่าขอสอง
หลุบๆอะไรไม่รู้ทำ ซื้อตลาดแล้วก็ไอ้นั่นก็
หลมหลุบอะไรนั่นนะครับ
เอามาส่งเป็นคนเลยนะเป็นมาส่งไม่ใช่ไปรษณีย์
เหมือนมากไหมครับแต่ว่ามันเหมือนมากดู
เอามาให้เขาแล้ว
ครับ
เขาขายน้องสาวเขาขายลอตเตอรี่เหมือนกันเขาก็ส่งมาให้พี่สาวเขาขายเหมือนกัน
ใช่ ครับ เห็นบอก4 เล่ม400 ใบ 36,000แต่ว่าครับรบกวนหน่อยนะครับแต่ว่าครับวันนี้หลังจากผู้เสียหายมาแจ้งความลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยขั้นตอนต่อไปของพนักงานสอบสวนรัตนาเราจะทำยังไงต่อครับ
ตอนนี้ก็ประสานทาง กองสลากนะครับให้ยืนยันว่าเป็นลอตเตอรี่
ไหนนะครับแต่ว่าครับวันนี้หลังจากผู้เสียหายมาแจ้งความลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยขั้นตอนต่อไปของพนักงานสอบสวนรัตนาเราจะทำยังไงต่อครับ
ตอนนี้ก็ประสานทาง กองสลากนะครับให้ยืนยันว่าเป็นลอตเตอรี่
ครับ
ปลอม
ครับผม
เพื่อเราจะได้จะสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งไปที่เกิดเหตุเขา
ครับ
ให้พนักงานสอบสวนในที่เกิดเหตุเขาดำเนินการต่อไปครับ
ครับ เราจะดำเนินการส่งสลากปลอมนี้ไปเมื่อไหร่ครับ
ก็ ต้องรอเอกสารทางเราครบก่อน
ครับ
ครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปนี้ต้องสอบปากคำผู้เสียหายสองคนผัวเมียนี้อีกไหมฮะ
สอบครับเราต้องสอบอยู่
ต้องเรียกมาสอบอีกเหรอฮะอ๋อครับ
ครับครับ สอบให้ได้รายละเอียด
อ๋อครับ